สวัสดีค่ะทุกคนครูแม็กมาแล้วค่ะวันนี้มีหนึ่งทางลัดที่ทำให้คนหยุดนิ้วดูคอนเทนต์คุณ ตั้งแต่ยังไม่มีผู้ติดตาม วันนี้ครูแม็กมาเวลาใหม่นะ ต้องเรียกว่าโหช่วงนี้งานยุ่งนิดหน่อยนะคะดูแลลูกศิษย์เยอะแล้วก็มีสอนด้วยนะคะมีเป็นวิทยากรพิเศษด้วยนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยวันนี้มาเร็วไปเร็วสุดๆนะคะต้องบอกก่อนว่าได้ เหมือนอยากสอนเราต้องรีบเดี๋ยวนี้ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะจ๊ะ ผิดเวลาแต่ว่า คีย์เด็ดคีย์ลับทางลัด และครูแม็กรู้ว่าหลายคนยังไม่มีผู้ติดตามมากพอเท่าที่คนจะหยุดนิ้วได้ทันทีใครเข้ามาแล้วเช็คเสียงเช็คภาพด่วนๆเลยค่ะทุกคน มา ภาพชัดเสียงชัดไหมเนี่ย ครูแม็กเช็คด้วยโอเคภาพชัดเสียงชัด นะคะใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะแล้วช่วยตามเพื่อนเลยครึ่งนาทีครูแม็กเริ่มเลยนะ บอกกันนะครึ่งนาทีเริ่มเลยนะคะวันนี้มาต้องเรียกว่าเหมือนเป็น งานอบรมแล้วกันเนาะเติมความรู้เนาะเติมความรู้นะแล้วก็เกี่ยวกับวิชาชีพที่เป็นนักกายภาพนะคะเพราะว่าครูแม็กจะมีต่อใบประกอบโรคศิลป์ทุก5ปีแต่ว่าเป็นงานอบรมที่มีวิสัยทัศน์สูงมากเลยต้องบอกก่อนว่า มันต่อยอดได้กับสิ่งที่เราทำอยู่ในทุกวันนี้แล้วกันใครเข้ามาแล้วทักทายพิมพ์ชื่อมาเลยจ้ะแนะนำตัวกันหน่อยนะคะเดี๋ยววันนี้ครูแม็กมีมาให้หนึ่งทางลัดแล้วช่วยกันแชร์นะทุกคนที่รักทั้งหลายช่วยกันแชร์คนใหม่ที่เพิ่งมาเจอนะคะพิมพ์ทักทายครูแม็กได้เลยนะ ช่วยกันแชร์เดี๋ยวครูแม็กแชร์ด้วยนะคะทุกคน มาเลยใครเข้ามาแล้วทักทายกันคิดถึงต้องรีบมาปกติเวลานี้ครูแม็กไม่ได้มาอยู่แล้วนะจะมายาม 9 โมงเช้าโดยส่วนใหญ่ นะคะมาช่วยกันแชร์เดี๋ยววันนี้ประมาณครูแม็กจะสอนไม่เกิน10นาที <laughs> โอเคป่ะไม่เกิน10นาที นะเพราะมันเป็นคีย์ลับสำคัญที่หลายคนพลาดมากเลยแล้วก็ ไม่ให้ค่านี่แรงด้วยนะแรงด้วยนะจ๊ะ ช่วยกันแชร์อย่างทุกคนตามเพื่อนหน่อยเร็ว นะตามเพื่อนหน่อย มันเป็นคีย์ลับ ที่คนสำเร็จ ทั่วโลกรู้ครูแม็กจะบอกคุณเลยนะคนสำเร็จทั่วโลกรู้แต่หลายหลายคนพลาด ไม่ใช่แค่ความลับเป็นทั้งทางลัด เป็นทั้งพลังทวีเป็นทั้งตัวยกกำลังเป็นทั้งวาร์ปความสำเร็จให้คุณ เอาซิ อยากรู้ไหมอยากรู้11ด่วนเลยอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้กด11มาจะได้รู้ว่าอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยยังไม่เห็นคอมเมนต์เลยเนี่ย นะ จะได้รู้ว่าเราอยู่ด้วยกันไหมนะคะโอเคไหม นะไหนครูแม็กดูด้วย ช่วยกันแชร์นะ ไลฟ์นี้บอกได้เลยว่าใครมารอบสดคุ้มมาก ใครมารอบสดคุ้มมากว่ะ หนึ่งความลับนะคะที่จะทำให้คุณน่ะ มีคนหยุดดูคอนเทนต์หยุดดูคุณพูด หยุดที่โพสต์ของคุณเนี่ย ตั้งแต่แรก คือ เขาเห็นแล้วสะดุดตา ดูแล้วสบายตาสบายใจดูแล้วเฮ้ย สวยหล่อดูแล้วเอ๊ะหรือแปลกก็ได้นะ ดูแล้ว มันทำให้ อยากไปต่อกับคุณ เก็ตไหม ครูแม็กขยายความก่อนนะ ไอ้หนึ่งความลับที่ครูแม็กบอกคุณเนี่ยนะ มันคือเรื่องของ ภาพ ของตัวคุณเองสำคัญมาก คุณว่าจริงไหมอ่ะจริงพิมพ์จริงมา หลายหลายคนเวลานะคะเราอยากทำคอนเทนต์ใช่ป่ะเราอยากที่จะให้คนดูโพสต์ของคุณใช่ป่ะ เราอยากให้คนหยุดฟังเหอะว่าฉันมีความรู้ดีๆมาฝาก หรือกำลังแบ่งปันประสบการณ์อะไรที่ทำให้เขาได้ไอเดียหรือได้วิธีการต่อยอดอะไรบางอย่างหรือความรู้อะไรที่คุณรู้แล้วอยากแบ่งปันเขาว่าเราทำแบบนี้แล้วมัน work แต่ทำไมคนมันไม่ดูเราสักทีใครเจอปัญหานี้พิมพ์มาค่ะ ใครเจอปัญหานี้พิมพ์มา ครูแม็กหนึ่งคนเคยเจอนะเคยเจอแล้วกันตอนนี้ครูแม็กถือว่าครูแม็กเดินทางมา สำเร็จ ประมาณหนึ่งแล้วเดินทางกำลังก้าวเข้าสู่หลักล้านบนออนไลน์ในระยะเวลาอันสั้น ไม่เกิน2ปีเข้าปีที่2นะคะ แรกๆเจอทุกคนคนสำเร็จพันล้านร้อยล้านเจอเหมือนคุณแหละวันแรกไม่มีคนดูเลยแม้แต่คนเดียว คุณเก็ตปะ แต่มันอยู่ที่ว่าใครจะรู้ความลับแบบนี้แล้วรีบเอาไปใช้โดยเฉพาะยุคนี้นะปีนี้นะ ถ้าคุณฟังครูแม็กดีๆนะ ปีนี้ ถ้าใครนะคะ อยากมีผู้ติดตามเร็ว อยากทำรายได้สร้างรายได้บนออนไลน์ไว และ เจอคนพร้อมจ่ายให้กับคุณ เจอคนที่อยากดูคุณจดจ้องคุณติดตามคุณ สิ่งที่คุณจะต้องให้ค่าและลงทุน นะคะคือ ภาพลักษณ์ของตัวคุณเองจดไว้ตัวใหญ่ๆเพราะอันนี้มันจะเป็นทางลัดเป็นทางว้าเป็น key success ของคนสำเร็จบนออนไลน์ที่ หลายๆคนก็ไม่ได้ประกาศบอกคุณนะ คุณจำคำครูแม็กไว้ดีๆแล้วกันแล้วคุณไปดูได้เลยว่าคนสำเร็จพันล้านตอนนี้หล่อแค่ไหน ดูดีแค่ไหน ภาพดีแค่ไหน นะ วันนี้คุณกับครูแม็กอะใกล้กันครูแม็กบอกคุณก่อนว่าคุณกับครูแม็กยังใกล้กันอยู่ แต่ถ้าคุณรู้ความลับนี้ตั้งแต่คุณลงมือทำวันแรกๆคุณจะย่นระยะเวลาความสำเร็จแค่ไหนล่ะ คุณเก็ตครูแม็กไหมเนี่ย โอเคป่ะเพราะยุคนี้มันมี how to มันมีวิธีการมันมีทางลัดมันมีคนที่มาประกาศบอกคุณแล้วคุณไม่ต้องไปนั่งลองผิดลองถูกอะไรมาก แค่ไปหาทางที่ใช่ของตัวเองเอาความรู้ไปต่อยอด แค่ลองทำมันดู อย่าเพิ่งรีบบอกว่ามันไม่จริงหรอก นั่นคือหน้าที่ของคุณ ตอนยุคอาจารย์ครูแม็กเองอย่างเงี้ย10 ปีที่แล้วอย่างอาจารย์บัณฑิตหรือ6 ปีที่แล้วครูนิดหน่อยเขาก็ยังไม่มี how to ที่มากขนาดนี้นะเขายังยากกับการคนมาประกาศบอกวิธีการมาประกาศบอกทางลัดมาประกาศบอกคีย์ความสำเร็จมันน้อย แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นแล้วคุณรู้ทุกอย่างประมาณนึงแล้วคุณเอาไปลองปรับใช้แล้วทำดู แล้วก็พัฒนามัน ครูแม็กจะบอกคุณเลยว่า ความสำเร็จของคุณมันจะมาเร็วกว่าระดับอาจารย์อยู่แล้ว คุณเก็ตไหม โอเคป่ะเพราะฉะนั้นไลฟ์นี้นะครูแม็กไม่ได้มาบอกให้คุณว่าต้องไปทำคอนเทนต์แบบนั้นไปทำนี้ วันนี้มาประกาศบอกอย่างเดียวเลยว่าสิ่งที่คุณต้องให้ค่า และลงทุน และมันจะช่วยคุณสำเร็จไวมากที่สุดคือการลงทุนกับตัวคุณเอง โอเคไหมไม่ใช่หมายความว่าต้องเงินเยอะ ไม่ใช่หมายความว่าต้องซื้อเสื้อผ้าแพงๆไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะต้องไปลงทุนอะไรมหาศาล แต่คีย์ภาพลักษณ์ของคุณมันเป็นเพียงแค่ สะอาด เห็นแล้วสบายตา ไม่ดูรกรุงรังเห็นหน้าคุณชัด แสงช่วยได้ธรรมชาติ เสื้อผ้าที่ดูสะอาดสะอ้าน สถานที่ที่เดี๋ยวนี้เขามีให้คุณใช้ฟรีๆแบบง่ายๆโดยที่คุณไม่ต้องไปลงทุนที่บ้านคุณไปรื้อวอลเปเปอร์หรือไปซื้อของมาวางเต็มไปหมดแต่ก็ไม่ได้ดูดีขึ้น คุณเข้าใจปะ เฮ้ยอันนี้คือคีย์ลับ ที่ครูแม็กมาบอกคุณวันนี้วันนี้ครูแม็กก็ทำให้คุณดูวันนี้ครูแม็กมาอบรมใช่ไหมอ่ะมาเติมความรู้ใช่ไหม มาให้ค่ากับวิชาชีพที่ครูแม็กเรียนมาแล้วก็ดูแลผู้ป่วยใช่ไหม นี่คือโรงแรมแล้วคุณเห็นหรือเปล่าว่าครูแม็กนับ ทุกสถานที่หรือเราสามารถประยุกต์ใช้ กับสิ่งที่เขามีให้เราได้ทันที วันนี้จะขับรถกลับบ้านก็ได้ยังไม่จำเป็นต้องไลฟ์ก็ได้แต่ทำไมมันเป็นเรื่องสำคัญที่ครูแม็กต้องรีบบอกคุณนะ เฮ้ยคุณเข้าใจปะเนี่ย คุณเข้าใจปะเนี่ย คุณเก็ตยังเพราะฉะนั้นนะรีบเอาไปทำวันนี้ถ้าเจอสถานที่ที่เอื้ออำนวยในการที่ทำให้คุณดูดีขึ้นถ้าคุณเจอสถานที่ที่มีแสงที่ยอดเยี่ยม นะคุณก็รีบใช้เขา เป็นประโยชน์ โอเคปะเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นนะรีบเอาความลับนี้ไปใช้ บอกแล้วนะมันเป็นคีย์ลับของคนสำเร็จนะคุณอาจารย์ครูแม็กทำทุกคน เก็ตปะเนี่ย โอเคปะตอนนี้ครูแม็กก็เกรงใจคนข้างหลังเขานะคุณเดี๋ยวปรับนิดนึงแล้วกันเนาะเกรงใจเขาเนาะเกรงใจเขาเนาะเราหมุนหน่อยแล้วกันเนอะเราหมุนหน่อยแล้วกันนะ โอเคปะเนี่ย เพราะฉะนั้นนะอย่าลืมนะคะ อะไรที่ เขามีให้ใช้ คุณรีบใช้ โอเคป่ะ นะ อันนี้เอาเคล็ดลับมาบอกด้วยโอเคไหมให้ความลับยังเอาเคล็ดลับอีก โอเคป่ะให้วิธีการด้วยแล้วยังบอกวิธีทำด้วย โอเคไหมเนี่ย สวัสดีคุณสลารัตน์นะคะช่วยกันแชร์นะคุณแม่บอกแล้วไม่เกิน10นาทีนี่10นาทียังเนี่ย อ่ะ10นาทีพอดีเลยเห็นปะ บอกแล้วว่าวันนี้สั้นกระชับนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วดูย้อนแล้วกันนะโอเคไหม นะอยากให้คนหยุดนิ้วดู ตัวคุณต้องน่าดูก่อน อยากทำให้ คนสบายตาสบายใจหน้าที่เดียวของคุณคือ ทำให้ตัวคุณดูสะอาดสะอ้านแล้วน่ามอง อยากให้คนหรือแม้กระทั่ง พี่มาร์คนะคะ Facebook ให้รักเรานะเขาชอบเปิดการมองเห็นกับที่ใหม่ๆคุณเข้าใจไหมเนี่ย โอเคปะเนี่ย เขาชอบเปิดการมองเห็นให้คนเห็นคุณ นะ ด้วยเวลาคุณไปสถานที่ใหม่ๆที่ไม่ใช่ห้องเดิมๆสถานที่เดิมๆที่มันน่าเบื่อ พี่มาร์คเขาชอบแบบนี้นะ คุณเข้าใจปะเนี่ย โอเคนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เอาวิธีมาบอกอะหน้าที่ของคุณคืออะไรครูแม็กย้ำตลอดหน้าที่ของคุณคืออะไร แค่ลองทำดู ทันที ถ้าอยากได้ผลลัพธ์แค่ลองทำดูทันที โอเคไหม การลงทุนภาพลักษณ์ของตัวคุณเองในยุคนี้ สำคัญมากนะคะ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องผู้ติดตาม เพียงแค่บางครั้งคุณเจอคนไม่รู้จักคุณน่ะคุณยังไม่รู้จักเขาแต่ทำไมคุณหยุดนิ้วคุณลองถามตัวเองดูดิ เอาแค่นี้ ทำไม คุณถึงหยุดดู โพสต์ไลฟ์ อะไรก็ตาม ที่มากระแทกตาคุณ ทำไมคุณถึงหยุดดู เก็ตไหม ทำไม และคุณลองเอาอันนั้นอะ ลองกลับไปทำดู ครูแม็กแตกให้นะ หนึ่งคืออาจจะเป็นเรื่องที่คุณสนใจอยู่แล้ว คุณก็คิดดิไอ้เรื่องที่คุณสนใจมันจะมีคนอื่นที่สนใจไหมแล้วอะไรอะที่ในเรื่องสนใจนั้นมันยิ่งกระตุ้นทำให้คุณอยากกด ใช่ภาพหรือเปล่า ใช่คนที่กำลังหน้าเขากำลังกระแทกเราหรือเปล่า เก็ตปะเนี่ย หรือสิ่งแวดล้อมที่ทำให้อยากรู้จังเลยว่าที่นี่ที่ไหนหรือเปล่า หรือความแปลก ที่เฮ้ยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยแต่งตัวอะไรวะเนี่ยหรือเปล่า ครูแม็กบอกคุณแล้วนะภาพลักษณ์ไม่ได้หมายความว่าความพรีเมียมดูแพงตลอดเวลา อะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวคุณแต่มันมีจุดเด่นอะไรบางอย่างหรือเป็นจุดสนใจอะไรบางอย่าง ให้คุณเอาออกมานำเสนอ ให้คนอยากรู้ว่า เฮ้ย เขาทำอะไร เขามาให้อะไรเขามาพูดอะไร คุณเข้าใจป่ะ วันนี้เอาประมาณนี้นะ โอเคไหม โอเคป่ะไหนใคร get พิมพ์หนึ่งมาให้หน่อยใคร get พิมพ์หนึ่งมาให้หน่อย ใคร get พิมพ์หนึ่งมา แล้วครูแม็กจะบอกว่า2 วันที่หายไปคือลูกศิษย์ครูแม็กมาถ่าย photo shoot ด้วย นะคะเพื่อ ทำให้ตัวเองดูดี คุณเข้าใจป่ะ ปรับให้ตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเพื่อไป warp ความสำเร็จให้ปังไวบนโลกออนไลน์อันนี้คือ key สำคัญมากๆเลย นะคะ คนที่ดูดีคุณกลับไปย้อนดูได้แหละคนที่สำเร็จเร็วคนที่ดังไวคนที่มีคนสนใจ แบบรวดเร็วอ่ะหรือเพิ่มผู้ติดตามได้ไว key สำคัญคือ เขามีจุดเด่นอะไรบางอย่างเขามี character อะไรบางอย่างเขามีอะไรให้สะดุดตาคุณบางอย่าง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือ คุณต้องหาจุดเด่นในตัวคุณออกมา และสร้างภาพลักษณ์ที่สะดุดตาคนให้ได้ โอเคไหม นะโอเคไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะเรื่องภาพลักษณ์ตัวคุณเองสำคัญ ลองไปถามตัวเองดูนะว่า เราอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในวันนี้ แบบไหน ครูแม็กฝากไว้แล้วกันแล้วลองทำนะลองทำแล้วส่งการบ้านมากันดูในไลฟ์นี้ก็ได้นะหรือใครที่เป็นไลน์แอดอยู่ก็ส่งเข้าไปก็ได้ ลองทำหน่อยเมื่อวานกับวันนี้มันมีอะไรที่ต่างกัน เมื่อวานกับวันนี้เราทำให้มันดูสวยขึ้นได้หรือเปล่า 1% เมื่อวานกับวันนี้อะไรที่เราปรับได้เราลองปรับดู จากนั่งพูดในห้องหน้ามืดๆแล้วเราลองมาหาแสงธรรมชาติแบบครูแม็กก็ได้นี่ไม่ได้ใช้ไฟอะไรแสงธรรมชาติล้วนๆแล้วมันดีขึ้นไหม ลองดูนะให้มันเห็นความต่างเมื่อวานกับวันนี้ของตัวเองให้ได้ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเจอเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณในทุกๆวันเชื่อครูแม็ก เพราะครูแม็กก็ไม่ได้หน้าสว่างแบบนี้ก็ไม่ได้วิวสวยแบบนี้ตั้งแต่วันแรกคุณเข้าใจเปล่า โอเคไหมแล้วมาแชร์กันแล้วกันนะสำหรับวันนี้ครูแม็กประมาณนี้นะคะเดี๋ยวครูแม็กไปละ นะ มาฝากทิ้งความรู้สั้นๆเอาไว้ให้เพราะคิดถึงไม่ได้ไลฟ์มา2วันซึ่งบอกแล้วว่าครูแม็กรักในการไลฟ์ที่เอาความรู้มาให้กับพวกคุณ ก็ยังรักษาสัญญา โอเคเปล่า อย่าให้อะไรมาเป็นข้ออ้างในการที่คุณไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นวันละ 1% โอเคไหมสัญญาไหมสัญญาพิมพ์สัญญามานะและถ้าใครอยากลองส่งมาเพื่อให้เห็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณในวันละ 1% คุณก็ส่งเข้ามาใน LINE แอดครูแม็กก็ได้ @krumax หรือแชร์ใน LINE นี้ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรแล้วครูแม็กจะกระซิบบอกโอเคไหมอ่ะสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากเลยที่แวะเข้ามาหากันและเดี๋ยวเราเจอกันอย่าลืมนะภาพลักษณ์ของตัวคุณมันสำคัญที่สุดที่มันเป็นทางวาร์ปความสำเร็จให้คุณเร็วที่สุดเช่นกันและเจอกันใหม่เราวันนี้ไปก่อน